ทีนี้พูดถึงตัวยานิดหนึ่งเขาบอกว่ากินแล้วมันจะมีผลข้างเคียงอันนี้จริงไหมครับ
ค่ะ ถ้าเป็นตัวยาสมุนไพรของตราศรเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดค่ะเพราะว่ายาแผนโบราณเนี่ยเวลา
ครับ
มีคำว่าอย.เนี่ยจะไม่เขียนว่าอย.เหมือนในน้ำดื่มหรือในอาหารที่เราเห็นนะคะเขาจะเขียนเป็นเลขที่ทะเบียนยานะคะถ้าดูที่กล่องยาแผนโบราณทั่วไปก็จะเห็นว่าจะเขียนว่าเลขที่ทะเบียนยาแล้วก็จะมีตัวภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นตัวอะไรอาจจะเป็นตัว
ครับ
G 156/4748 ก็แล้วแต่ปีที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีสถานที่ผลิตที่แน่นอนถ้ามีเลขที่ทะเบียนยาสถานที่ผลิตบริษัทจัดจำหน่ายถูกต้องนะคะก็อันนั้นถือว่าปลอดภัย
ครับ ตอนนั้นเนี่ยที่คนเขาเข้าใจคือกินยานี้แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็กินยานี้แล้วก็จะ สุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้นเพราะว่าจากที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็โทรเข้ามาในรายการนะคะก็คือเป็นโรคเรื้อรังก็คือโรคฮิตในประเทศไทยเลยแล้วก็ทั่วโลกก็คือเบาหวานความดันโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตพวกนี้
ครับ คือรักษาหมด
ใช่ค่ะก็คือซื้อยาไปกินแล้วก็ดีขึ้น
คือยา ของอาจารย์ศรเทพเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคเหล่านี้ ที่จดทะเบียนมา
ครับ
อย่างยาลิซิวงกระสายเส้นยาบำรุงเลือดยาขมยาแก้น้ำเหลืองเสียยา ขับปัสสาวะอะไรเงี้ยเขาชื่อมาอย่างนี้หมดเลย แต่ว่าไอ้สูตรยาตัวยาสำคัญมันมีแต่ละขนาดเนี่ยมันมีหลายสิบชนิดอย่างลิซิดวงเนี่ย48 ตัวยา คนเอาไปกินก็ลุล้างไล่ถ่ายของเสียถ่ายสับโรคออกมันก็ไปฟื้นฟูร่างกาย
แต่เรามาฟังฝั่งคนอื่นๆที่เขาวิจารณ์กลับมาบ้างดีกว่ามันก็ว่าเป็นใช้คำว่าอะไรลัทธิใช่ไหมฮะคุณพ่อ เหมือนกับว่าให้คนมาบูชาศรเทพศรทองมันกลายเป็นเหมือนกับอุปทานหมู่อะไรประมาณเนี้ยพอเราได้ feedback อย่างนั้นแล้วเรา รู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนที่ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ตอนที่ดูก็รู้สึกแย่เหมือนกันว่าเอ๊ะคนเข้าใจผิดไปก็เยอะมีครั้งหนึ่งคืออาจารย์ไปที่ขอนแก่น
ขอนแก่นเขากินยาหายแล้วเขาธูปหอมศรเทพธูปเจ็ดสีธูปขาวนวลนะไปจุดแล้วเขามีธูปเสี่ยงทายอ่ะ
ค่ะแล้ว
ครับ
เขาไปจุดแล้วเขาไปถูกหวยอะไรเขาไม่รู้พอเขามาเจอเขาวิ่งมากอดขาเอาขาเนี่ยเอาขาเหยียบหัวบอกไม่ได้มาเหยียบเราก็นึกว่าคนจะมาลองของนึกว่าจะจับขาพ่อเนี่ยนะ
ครับ
พุ่งเหลาไงเพราะคนเป็นพันๆคนเนี่ยในท่ามกลางพิธีที่เราเดินไปเงี้ยใช่ไหม
เพราะภาพที่เราเห็นเหมือนกับว่าพ่ออาจารย์เนี่ยกำลังเอาเท้า ไปเหยียบกับบนศีรษะใครสักคน
ไม่ใช่อันนั้นไปเขาเป็นข่าวภาพไปตัดต่อจริงๆเนี่ยเขาดึงเข้าไปกับดึงขาเลยนะไอ้ภาพที่เขาดึงไปยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ยเขาไม่เอาตรงนั้นไป
ครับ
เขาไม่เอาตัดชุบเหยียบเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยคนก็เข้าใจผิดนึกว่าเรานี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอุตริใช่ไหม
ครับ ผมได้มีโอกาสไปอ่านในออนไลน์ในเน็ตเขาบอกมันมีสเตียรอยด์ผสม
ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้ามีเนี่ยไม่สามารถขึ้นทะเบียนอย.กับ กระทรวงสาธารณสุขได้อยู่แล้ว
แล้วคุณนี่เรายาที่ทำมาในที่ความปลอดภัยเนี่ยเราทำสะอาดจากโรงงานที่ผลิตโดยเครื่องจักรที่นำเข้าที่ทันสมัย อบฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะทางบริษัททางคุณจอยยินดาภาผู้บริหารงานผู้จัดการใหญ่ของเราเนี่ยยังจะต้องไปเสียเงินบอกน้องจะไปเสียทำไม ต้องไปจองคิว ไปผ่านสารพลังปรมาณูเพื่อชีวิตมนุษย์แห่งประเทศไทยส่งออกในทั่วโลกนะแต่ยายี่ห้ออื่นร้อยพ่อพันแม่เขาไม่ไปผ่านเขาไม่ไปเสียสตางค์แต่เราต้องการอะไรต้องการความปลอดภัย
ครับ
ให้สูงค่าสำหรับชีวิตผู้บริโภค
เราเคยคำนวณตัวเลขหรือยังประมาณกี่ล้าน
มัน อย่างน้อยก็ 4-5 ล้านคน
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศที่กินอยู่นะไทยพุทธมุสลิมอิสลามเมื่อก่อนอิสลามไม่มองยาเราเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องอิสลาม กินกันไม่แถวเลย เขาเชื่อถือไงว่ากินแล้วมันทำให้เขากลับมามีสุขภาพดีทำให้ ไปหยุดโรคและไปขับถ่ายไล่สรรพโรคได้แล้วทำให้เขามีสุขภาพดีได้จริง
ตอนนี้วู้ดดี้จะได้มีโอกาสสัมผัสกับทองคำและเครื่องเพชรครับที่อาจารย์ศรเทพศรทองสะสม ต้องบอกว่ามูลค่าเนี่ยที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยกว่าหลายร้อยล้านบาทครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ โอ้โห
ยังมีเยอะฮะยังมีเยอะที่สะสมไว้
โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเอาของมาแจกผมเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
เอาไม่ฮะเก็บไว้ดู
อ๋อผมนึกว่าจะมาแจกผมเยอะมากเลยครับอ๋อ
ฮะ ดูนี่เป็นมงคลดูแล้วเป็นสิริมงคล
แต่อย่างเส้นนี่มูลค่าประมาณกี่บาทครับ
อ๋อก็ตก
เพราะผมเป็นคนไม่เล่นทองผมไม่รู้ไงฮะ
แล้วฮะเส้นนี้ก็ตกประมาณหนักก็ประมาณ ก็ หนักฮะลองสมด้วยนะ
โหหนักมาก
ทองคำแท้เลยนะฮะ
ประมาณกี่บาทครับเส้นนี้
เส้นนี้ก็ประมาณ69 บาท
69 บาท1 ล้าน 1,725,000 บาท
ครับ
ที่ผมห้อยอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ5 ล้านแล้วนะครับเนี่ย
ครับเกือบ 5 ล้าน
ที่ตั้งอยู่นี่เนี่ยมันเป็น
เฉพาะเลทอีกอะเลทอีกเพราะนั้น
มันเป็นอาคารพาณิชย์ไม่รู้กี่หลังเลยนะครับเนี่ย
ถ้าสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ใช่ไหม
นี่คุณมุ้ยต้องเดินกี่รอบถึงจะหมดครับเนี่ย
นี่ลูกสาวดูแลก็เก็บไว้เป็นสมบัติ
ครับ
ลูกหลานให้กับคุณหมอมุ้ยสรีรพรสืบทอดไปเรื่อยๆรักษาไปเรื่อยๆถ้าเป็นของมุ้ยว่าเราไปพอเรา
อ๋อ นี่จะเป็นของหมอมุ้ยเหรอครับเนี่ย อ๋อ
ไปสวรรค์แล้วสิ่งต่างๆนี้ไม่ได้ไปกับเราแล้ว
หมอมุ้ยนี่เป็นโสดหรือว่า
โสด
โสดนะฮะโอ้โหเอาละฮะปกติผมจะวันนี้ผมสนใจมากหมอมุ้ยเนี่ยนะฮะ
แค่โสด
<laughs> อยากแต่งมากเลยครับแต่งเลยได้ไหมครับ
ได้เลย
<laughs> ยังไม่หมดเหรอฮะเนี่ยโอ้
ยัง
โห บอกแล้วไม่ต้องเอามาเยอะผม ขนกลับไปบ้านไม่หมด
เอามาส่วนหนึ่งนี่คือสมบัติให้เห็นว่าสิ่งที่เราสรรสร้างมาเนี่ยตั้งแต่เราเป็นหนุ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมาจนกระทั่งหนุ่มเหลือน้อยเนี่ยเราก็สะสมไว้ไม่ใช่สะสมไปภายในวันเดียว
ครับ ตรงนี้เนี่ยประมาณกี่บาทเพราะว่าเด็กอย่างผมนี่ไม่เข้าใจเนี่ยตีแล้วประมาณถึง100
อันไหนฮะ
ล้านไหมฮะ
ถ้า
ที่เห็นเนี่ย
ตีมูลค่าเนี่ยต้องมากกว่า100 ล้าน
ถึงพันล้านไหมครับพ่อ
พระบางองค์เนี่ยมูลค่าหาไม่ได้อย่างพระสมเด็จอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
พระสมเด็จแบบรุ่นสำคัญรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย
ครับ
มูลค่าหาไม่ได้แต่สิ่งถ้าเป็นทองเป็นเพชรพวกเครื่องเพชรแบบนั้นมันก็จะเป็นที่มีมูลค่าเห็นได้ว่าคือเพชร
ครับ ครับ
เพชรแต่ละกะลัดมันรวมแล้วมันหลายร้อยกะลัดนะเพชร
คือที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยถึงพันล้านน่าจะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็เป็นพันล้านนะถ้าคิดเป็นมูลค่านะ โรเล็กนี่ก็
โรเล็กนี่ฝังเพชรหมดเลย
ฝั่งเพชรโรเล็กพวกเนี้ยนะ เป็นนาฬิกาโรเล็กแล้วก็ยังมีในข้อมืออีกนี่ฮะ
ครับ
ที่มีอยู่
อันนี้เห็นตั้งแต่สัมภาษณ์เลยแล้ว
อันนี้ คู่ใจ
ครับ
อันนี้คู่ใจก็อันนี้ก็ราคาประมาณสัก
ประมาณ
ประมาณ5 ล้าน6 ล้านบาท5 ล้าน
6 ล้านบาท
อันนี้ก็ไม่ถึง2 ล้าน
ครับ
ที่ใส่อยู่นะก็นี่โรเล็กลูก
ครับ เคยหายไหมครับจะเคยหายไหม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหายอะ
แหวนจะไม่ค่อยหาย
ไม่เพราะมันเคยมือฮะ
ทองชิ้นแรกคือชิ้นไหนจำได้ไหมครับ
ทองชิ้นแรกใช่ไหม
ชิ้นแรกเลย
เดี๋ยว ชิ้นแรกรู้สึก ตอนนั้นจะจำนำหลุดไปนะ
อ๋อเหรอฮะ
เราไม่ได้ถ่าย ตอน
<laughs>
ที่เราไม่มีไงตอนที่ไม่มีที่จำนำหลุดไปก็เยอะนะเพราะสมัยที่เราไม่มีเลยเนี่ย
เออ ครับ ครับ
เวลาที่ตอนที่ถูกโกงเครื่องหมายการค้าตอนที่ตลาด ไม่สามารถจะรับสินค้าเราขายไม่มีเงินตอนนั้นต้อง
ครับ
มีทั้งแหวนมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งทองเนี่ยเข้าโรงจำนำต่อดอกจนบอก
ครับ อืม
ต่อจนไม่รู้จะต่อยังไงต่อจนแบบว่ามันหมดแล้วอะ
โอ้โอ้นี่มัน10 กว่าล้านเลยครับแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมต้องขนกลับอันถาดไหนนะครับ ถาดไหน
อันนี้ก็เอามาให้ชมเพราะว่า
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง <laughs> ในค่ำคืนนี้สิ่งที่ผมสัมผัสได้ จากศรเทพศรทองมันไม่ใช่ความร่ำรวยครับไม่ใช่ความฟุ้งเฟ้อ ไม่ใช่ความมั่งมีครับ แต่มันคือความสำเร็จครับ ความสำเร็จของเขาที่เขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จนทำให้เขามีความสุขมาก จนถึงทุกวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย